กูมาดูช่องรีซอร์เนี่ยมันนั่งสามอุ้มมันสามคนเล่นในเมืองได้เหี้ย
ทำทำเหี้ยอะไรอ่ะรีซอร์ติมที่ไหนวะ
ใช่ปะ
ในในใน YouTube บอสดูช่องรีซอร์ดิ
เอาดี
ดูช่องดูช่องรีซอร์
ดูดีบอสบอสดูดีบอส
ๆอย่าฮาจัดเลยนะ
ไอ้เหี้ยมันอุ้มสาม
รั่วอะไรอ่ะ
เออแล้วมันเทมันอุ้มสามคนมึงดูช่องรีซอร์ดิเจ๊ดับเบิลคันด้วย
ชื่อชื่อชื่ออะไรวะ
ชื่อช่องรีซอร์อะไรอ่ะ
รีซอร์ XD
เข้าใจแล้วพี่ไอ้
พิมพ์ว่า gta น่าเจอมั้ง
เลเส้นรีเส้นลาเส้น
แม่เจอกดเจอ
ไม่รู้อะลองดูดิเลเส้นลาเส้น XD
สาม
ลองดูดิ
ดูสาม
ได้เหรอมันอุ้มเหรอเร็วเหรอ
เอออุ้มสามด้วยไอตัวเนี้ยถือศพอยู่ดูดิดิ
ส่องส่องไปให้แล้วพี่ไอ้
เออเออ
รถรถระเบิดช้าเหรอ
โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งมั่นใจจังวะ
เล่นในเมืองด้วยไอ้เหี้ย
เยซ่อนจีว่ะ
โอ้โหอันนี้อาจจะเป็น
มากเลยนะ
อาจจะเป็นตัวตึงก็ได้ตัวเนี้ยอุ้มสามเลยเหรอ
ตีตัวคอ
ไม่บอสผมว่ามันมึนว่ะ
ไม่ไม่มันเอาปืนมันเอาปืนมันเอาปืนมานั่งสองคน
ปืนมานั่งอ่ะ
พอมันไม่มีเสียงผมว่าน่าจะเล่นง่ายขึ้น
ไม่อาจจะเป็นทิกก็ได้แบบตำรวจไล่ปุ๊บก็ลุมยิงปึ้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 งหรือเปล่า
ปืนสามคนเหรอ
เออปืนลุมยิง
ไม่ไม่ work อ่ะโดนอ่ะ
อาจจะเป็นแผนเขาอาจจะเป็นแผนเขา
แผนอะไรวะรอเคสหรือเปล่า
เออใครไปอ่ะเขา
อาจจะเป็นแบบปืนสามก็บอกก็ได้นะ
กูอยากรู้ว่าใครขับเนี่ยคนที่อุ้มเนี่ย ขอชื่อหน่อยดิ
โอ้แล้วลากกลางเมืองเลย
น่าจะมั่นใจนะอยู่เนี่ย
กูอยากรู้ชื่อจังเลยอ่ะ
บี
กูแจ้งมาแล้วอ่ะ
จอด
จอร์จในวานาบี
ถูกแล้วอ่ะ
ใครมันขับวะ
กูดูทรงละไม่น่าใช่แผน น่าจะ
เฮ้ยทรง
ไอ้เหี้ยถามอ่ะไอ้เหี้ย
หายไป หายไปศพนึง
มันมั่นใจจัดเลยเนี่ย
หรือเปล่าไม่รู้
ทรงขับเป็นนั่นน่ะ
ไอ้เหี้ยแบ็ค
ไม่ใช่ไอบีมไอบีม
ไอบี
ไอบีมซิเวอร์ไอบีซิเวอร์มาก่อนนะ
โอ้ย
มันจะช่วย
ดูดิมันจะเกมตอนไหนวะ สามเคสเนี่ยว่าเกมไวอยู่นะ
จริงมีตำรวจดักคันหนึ่งนะเส้นเส้นในสุสานเจ
ไอ้ที่ตัวปัดเกี่ยวไอ้เวทอะ
แต่ที่ที่ผมเล่นอ่ะมันก็เอารถสี่เล่นปืนเหมือนกันนะก็โหดอยู่นะแต่มันแบบแบบตำรวจมาก็ลุมยิงอ่ะบอส
เออรถรถสี่
แต่เป็นปืนทุกคนเลยนะปืนสามคนเลยที่นั่งอ่ะตำรวจไล่ก็ลุมกันยิงเลยยางแตกก็จบ
อะไรเรียกสวยจัด
แล้วถ้ายางเราแตกอ่ะ
ชิบหายไง
ก็เมื่อวานมันก็มีคนไอ้พวกนั้นมันก็
ใจเลยเฮียไม่เออกันเยอะ
ไอ้กูตอนตีอันนี้
ตอนแรกเรานึกว่า
สยอง จัดไอ้เหี้ยสามคนอะ
ชิวแล้ว ที่ซัมเมอร์อุ้มยา
ตีกูนี่น่าจะ
ด้วยชิว
ตีกูนี่น่าจะเบาเลยเดี๋ยว
โอ้โห
เออว่ะเดี๋ยวอีโวไปนั่งสี่ว่ะมีปืนน่าจะเฟี้ยวอยู่นะ
ไม่ไม่เห็นลงแล้ว
อีโวเราแม่งแรงอยู่
ไอ้รีสอร์ทนี่มันชอบพูดไปเรื่อย
รู้เนี่ยติ๊กถูกนี่
ไม่ได้ฟังเลย
ข้างหลังอะไรเฮียนะคนนึง
สรุปศพหลุดหรือศพแคท
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวอนาคตเราไม่เจอนะวันนี้ก็ดีไหม
เสียงโคตรหล่อ
ข้างหลังตำรวจเลย
เอามาแล้วนะโม
นั่น
นี่นี่นี่
อ๋ออุ้มสามไม่ไม่อุ้มสามไม่ศพหลุดโอ้โห
สมหลุดสมหลุดสมหลุด
จับเลยลวด
ด้วย
ไม่ก็ report
อยากอยากให้ดาวินแพ้แล้วไปเจอสายล่างกับเจ
ไอ้หลวดไม่จับว่ะเอียงจัดหลวดต้องจับดิ
ดึงดึงเข้ามาได้ไหมครับ
อุ้ย
ก่อนได้ไหม
ไม่ยงไม่เย็นเหี้ยอะไรละ
หล่นล้อหรือว่า
ศพหลุดครับศพหลุด
ตอนเทคสองใหม่หมดเลยทั้งหมดนะ
โมโหนะ
เทคสองแล้วเอาศพในรถ
ไปอย่าไปไอ้สตาร์
คนดูบอกว่าไอ้บีมซิลเวอร์ล่างโหด
ใช่เหรอ
สตาร์รอดักเลย
แล้วตำรวจดักได้เหรอ
ได้ตัวอุ้มมั้งตัวอุ้ม
เรื่องเขา มึงโง่เองอะทำศพหลุดอะ
ศพหลุดศพหลุดก็ต้องอันนี้เปล่าแบบเป็นอันนี้เออไม่ใช่เหรอหรือว่าแคสด้วย
ครับศพหลุดครับพี่ออกให้หน่อย
ไม่ถ้ามันหลุด
ออกไปไหนออกไปไหนออกไปไหน
แต่ถ้าศพหลุดก็เอาใหม่ปะ เวลามันเดินแล้วเนี่ย
อย่าไปเชื่อมันล้วนมึงอย่าไปเชื่อมันเออแอบแอบไว้ไอ้สัตว์
เรื่องไงต่อเนี่ยต้องเทคสองใหม่หมดเลยวะ
เวลากูเสียฟรีเลยไอ้เหี้ยกินเวลากูไปเรื่อยๆเลย คืออะไรเนี่ย
ตัวบีมกูผิดป่ะศพหลุด
ต้องต้องเทคสอง
อันนี้ใครผิด
ต้องเทคสองยกตีอ่ะ
ต้องเทคสอง
แล้วแอดมินไม่
เสียเวลาจัดเลยนะ
อะไรวะ
อ่ะ
ไม่ต้องเทคสองรอบ
ไม่น่ากูนับฟรีเลยอ่ะ
อะไรส่งมาแล้ว
นี่ไง
ต้องห่อใหม่
เสียเวลาฟรีประมาณ หนึ่งนาทีอะ
มึงห่อไว้เนี่ย
สองนาที
หลุดหรือแคส
กี่นาทีครับทุกว่าตอนที่หลุดไป ทะเลทรายเหลือกี่นาทีครับ
แคสหรือเปล่า
ยี่สิบแปด
ลวดลวดอย่าทิ้งกูลวดลวดอย่าทิ้งผมลวด
ยกคัน
ร้องอยู่ด้วยกันก่อน อยู่ไป
ยี่สิบแปดยกคันปะใช่
ใช่
ก็ต้องกับก็ต้องอย่าให้ตลอกับเพื่อนมา
อูแปลว่ามันศพหลุดมาไปกี่นาทีแล้วนะ
แจ้งให้หน่อยครับ
ต่อเล่นต่อเล่นต่อสวยสวยลาฟรีสวย
ไม่ใช่ไม่ใช่ยกคัน แค่ศพคนเดียว
เออร้อยอย่างงี้
ไปดิ
เสียเวลาฟรีแม่งดีเซลหัวร้อน
หัวร้อนจริง
นี่ก็หัวร้อนนะบอสผมว่านะ
มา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 
กูบอกหัวร้อนหัวร้อนเลยอะ
สวยน้อง
แต่มันก็แลกกับแลกกับว่าให้เพื่อนเพื่อนดักอะไรเงี้ย
เออใช่
ร้องดิ
ข้อดีคือตำรวจเซ็ตเซ็ตรอแล้ว
ร้องดิ
นี่แหละนี่แหละการอุ้มของทีม
เทคสองมรณะเอาไงเทคสองมรณะ
มึงร้องดิมึงร้องดิ
กูขอชมอุ้มสามกูขอชมอุ้มสาม
โดนกูล้อแตก
ร้องดิ
มันลำ
โดนโดนแท็กสองคันไรด้วย
ไอ้เหี้ย
บอลพูดไปว่า
ไอ้เหี้ยกูว่าส่วน
พูดไปว่าอุ้มแอบ
บอลเรียกเพื่อนดิ
เคียร์หนีมีวอน
เรียกเรียกควักปืนแล้วควักปืนแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อร่อยเลยดิเฮีย
เฮ้ยเอาไปหนึ่งยาง
กูเวโดนตัวคมดิเฮียโดนตัวคมดิสัตว์ มีร้อยเมตรไอ้เฮีย
ไอ้บอกกูไอ้บีมตัวอุ้มเนี่ยไอ้เหี้ย
กูแต่ใช้แม่งรอดอีกทีมีปลาป่านั่นแหละ
เหมือนมึงอ่ะ
ด่ากันแล้วไอ้เหี้ย
ด่าด่าด่า
เล่นงี้ใครเล่นด้วยอ่ะ
เอาแล้ว
แม่งใส่กันแล้ว
เอาแล้ว
กูอยากชนะกูไม่ต้องไฟกับมึงก็ได้มั้งไอ้ควาย
อุ้ยนี่เหินเลยเหินเลย
เฮ้ยหลุดป่ะ
ไปนู่นเลยไปนู่นเลยหลุดหลุด
เอาหลุดเอ้าเอ้าอิสมีปาป้า
หลุดหลุดหลุดหาหาหา
นั่นไงหลุดแล้ว
ถ้าไม่มีพลังงานบางอย่างอาจจะรอดต้องไหม
ซ่อม
ต้องและถ้ามีพลังงานบางอย่างตอนนี้ มาในหนึ่ง สอง
เยโยอีกแล้ว
สาม
กันให้ไงกันให้
มาแล้ว
สี่ไม่มาไม่มาไม่น่ามาละ
ต้อมเสร็จแล้วโอ้โหต้อมเสร็จด้วย
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
เอ้าไอ้เหี้ยเอ้ยตกรถ
เล่นเสียงรถตำรวจ
เฮ้ยตลอดมา เอาไอ้เหี้ยนั่นไม่รัดเข็มขัด
ไอ้ควาย
ไอ้เหี้ยไปเราอย่างกัน
ปืนยิงดิเอาปืนยิงดิปืนยิงตำรวจ
ยางแตกตีไหมน่ะ
สวยหลวดปล่อยให้เล่นสวย
หลวดทำไมทำเงี้ยหลวดหลวดหลวดน้อง
มึงอะไรของ
เพื่ออะไรหลวดหลวดหลวดเพื่ออะไรหลวดหลวดแค่นี้
เป็นไรเอาด่ากันเอง
ใกล้แค่นี้มึงยังยิงไม่โดนเลยหลวด
ไอ้เหี้ย
มันไม่ต้องตียางก็ไม่แตก
สองรอบ
ที่คือยางไม่ยางไม่แตก
โง่ดิโง่ดิยังโง่ดิ
ขึ้นซ้าย
ร้องดิ
เก่ง
ยางแตกไม่เล่นเข่าเก่งเหลือเกิน ใครสอนอุ้มมาน่ะ
กลัวไม่ใช่แล้วว่าเดียว
มาตัวอุ้มยา
เฮ้ยมันยิงโดนปะวะเฮ้ยมึงยิงเป็นไหมเนี่ยมึงจับปืนเป็นปะเนี่ย
เดี๋ยวมันจะเหินหลุดแบบ
จับปืนเป็นปะเนี่ย
น่าจะเกมน่าจะเกมร้อย
จับปืนเป็นปะเนี่ยเฮ้ยอย่าโลกดิอย่ากดดันดิอย่ากดดันดิอย่ากดดันดิ
ใจเย็นโคตรแรงเลยว่ะโอ้ย
เบรกบูทเบรกบูท
ไม่ตำรวจตำรวจมีแววหลุดอยู่ถ้าเจอญาติไม่หลุด
ญาติไอ้ยี่
เอาเอาเอา
เพื่อนอีกไอ้เหี้ยเอาหลุดปะเนี่ยหลุดปะเนี่ย
เอาหลุดนะ
เอาหลุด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 
ไปไอ้
หลุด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 
เอาหลุดไอ้เหี้ย
หลุดเฉยไอ้เหี้ย
โง่เลย
กู
นั่งด่าดูมันดูดูนั่งด่าเอง
เมื่อกี้ใครล่วงรถอ่ะ
เหมือน
หม่ำเท่งโหน่งมาไว้สามตัวเนี่ย
พี่นั่งหลังเลยตอนนี้
มันด่าเนี่ยวัด
หลุดหมด
ทางซ้าย
โคตรพี่มึง
ตีเลยปะ
มันนั่งด่ากัน
เส้นมันจะแน่นๆรัดเข็มขัดสองสองอันจะแน่น
โดนแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแม่งโคตรดวง
พี่ตำรวจกูจ่อจ่อทีเซอร์ยิงไม่โดน
ไอ้เหี้ย
ว่าไฟสองว่าไฟสองชนะไว้เดีย
เป็นตำรวจวะวะที่เนี่ย
ใช่วัดผมว่าเอ็ก
เออกูไอดีชนะไฟสอง
ผมว่าไดมอนเฮดใจมา
ที่โดนยิง
คนดูบอกไมค์เทลอย่างดังเลยไม่ได้ยินเลย
อะไรกูเบาเบาแล้วนะไม่ได้ปรับ
มันขัดขัดมันลุก
ทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยทำไมเหมือนไม่ไม่เห็นใครเกมเลยวะ
เออ
มันก็ว่าแบบนี้อะ
รู้มือ
ว่ามันเจอชัวร์เว้ยมันเจอชัวร์
กลัวมากลัวซ้อมเสร็จแล้วก็มา
ใช่เวลาอุ้มดาราจะเป็นอย่างนี้แหละ
โถ่เอาไอ้หยอง
ไม่ไม่กดเคสแบ่งกันกดเคสสามคนก็ได้หยอง
เออมันกดเคสไงใช่ใช่
ไม่เป็นไรอ่ะเฟซได้ฟรีหยองมังกรเจ้าชู้เป็นไรอ่ะ
กูมีหลักฐานด้วย
โอ้โหมันจะเข่าเข้ามืออีกแล้ว
เกมเคสเดียวเอง
เกมล่อ
อ๋อแผนเคสล่อชัวร์นะ
รอดเยอะเชียว
ล่อสามเคสได้ตำรวจ
นี่ไงมาแล้วไอ้หยอง
ไอ้เหี้ยคนซวยเลยแบ็คแบ็คบอลเด้ง
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ
ไม่ไม่ไม่มันเด้งเว้ยมันเด้งเว้ย
หลอกหลอก
เด้งเว้ย
หลอก
อ๋อหลอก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 
หลอกเลย
เย็ดเย็ดหลอก
จัดให้กูคมคม
ย้อนเวลาย้อนเวลากี่นี้มูลาดเล่นมูลาดอยู่กี่นี้
มันเด้งสวย
เล่นมูลาดอยู่
ปล่อยร่างเงาไว้
เออปล่อยร่างเงาไว้เล่นมูลาด
แรงจริง
ไม่ได้ไม่ได้มันกดกดกลาง
เขาด่าทางตรงแรงเลยแต่ถ้าเจอแดกอ่ะยังโดนอ่ะ
ไอ้ทำไมไอ้ดอกมัน
เย็นมันไต่ได้เยอะเย็นไปแล้วนะ
ตัวอุ้ม
เย็ดเย็ดเย็ดตำรวจจี้ตรวจนะใครบอกรถตำรวจไม่แรงมานะมานะมานะ
ยางว่ะ
กูมาด่า
มานะ
แข่งอีเหี้ย
ไอ้เหี้ยแล้วคนในรถปืนถึงกระบอกอีกเนี่ย
แม่งแรงจังวะคันเนี้ย
ฮออะไรวะน่ะไอ้เหี้ยฮอ
บูดินะเพื่อนบูดิ
บูดิบูดิ
เย็ดเย็ด
เย็ดเย็ดห่างห่างห่าง
ใช่ผบโจ๊ก
ไอ้โยมมึง
รถสามแม่งมันเหมือนกันนะเว้ย
มันดิ
มันคิดได้ไง
แม่งมันนะเว้ย
อุ้ยมันอุ้มหลุดแล้วเนี่ย
เหยียดแม่หลุดอีกแล้วไอ้สัตว์
โคโมดะก็ดีนะเนี่ย
หลุดแน่เลยว่ะตำรวจไล่คนเดียวอ่ะ
หม่ำทิ้งโด่งจัดตีนี้อย่างฮาเลย
เอาเสียงผมปกติอย่างบอส
เออปกติแล้วไม่ได้ดังปกติ
ขับได้ปะ
เออนิว
ได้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 
ผมมันห่างมากเลยมันบูทนะเนี่ยมันบูทเป็น
บอลบอลโคตรชิวอ่ะอยู่ในภูมิชิวอ่ะไม่ต้องขับอ่ะ
แม่งเบรกบูทเก่งกว่าไอเทลอีกเฮ้าที่พลาด
เฮ้ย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 
ดูมันขับอย่างโง่เลยไอ้เหี้ยลวดลวดลวดดีๆหน่อยไอ้เหี้ยดีๆหน่อย
สวยสวย
กูดีกูขับอยู่
หนังอินเดียที่เซ็ตกันไว้แบบนี้เลย
หกร้อยเมตรจัดไอ้เหี้ย
กูวางบทไว้แล้ว
ล้อไอ้สัตว์
อะไรอะบอส
ไม่ได้อะ
มึงจับฉลากตอนปีใหม่มาเป็นไงวะ
รีซอร์แม่งลำลำไม่หลวดยับเนี่ย
หน่วยงานโดนล
งานปะเนี่ย
เรื่องปกติ
สีหน้าของนายอินที่ได้ดู stream
ตำรวจตำรวจแม่งบอกตำรวจแม่งงอมกันหมดเลยเมื่อวานอ่ะ เขา
ตำรวจเมื่อกี้
เขาไม่ได้ตบมือนะเราชนะเขางอมนะโดนลำบอกว่าตำรวจกาก ขอหน่อยใจอ่ะแต่ไม่เป็นกันแล้วตำรวจอ่ะ
ำไม่ตบมืออ่ะบอส
ไม่ตบมือไม่มีตบมือ
เกม
ยิงไม่แตกสักอย่างไอ้เหี้ยคนล่วงรถ
กูนี่
ไม่โดน
หน่วยงานบ้านเราช่วยเคสไม่ได้งอม
กูนี่
กูนี่ติดไฟแนนซ์
โอ้ยว่าตัวชนกันดิ
นายอินนั่งงอมไม่เหี้ยช่วยเคสไม่ได้
อุ้ย
อุ้ยเอาเยี่ยเจอกันเองอีก
ใครวะ
เว้ยเลยเป็นภูมิสองด้วยพยาด้วยโอ้โห
ที่เพื่อนกูมาว่ะเพื่อนกูมาว่ะ
กูเจอตัวลอย
หมูมันอุ้มทีละสามคน เอาเอาลวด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 มึงเห็นไหมเนี่ยศพอ่ะลวดเพื่อน
แม่งคนละเวงว่ะเหี้ย
มึงขี่ไปไหน ไอ้เปรตเอ้ย
จังหวะคาสิโนมันแบบโหลดโหลดโหลดแน่เลย
ตามึงบอดสีอะส้มๆเนี่ยไอ้เหี้ย มึงคิดว่าเป็นพระหรือไงวะ
เดี๋ยวกูซ่อมรอบหน้า
ด่ากันอีกแล้ว
สีอย่างเด่นเลยไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์ไอ้ตัวเข็มขัดไม่ละ
อะไรผมรัดสองเส้น
มันด่ากันอีกแล้ว
หน้าที่มึงคือรายงานบอกถ้าโดน
ไม่เดี๋ยวถ้าฝั่งเขาได้อุ้มมันภาพมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งไงธรรมดาแหละคนโดนอุ้มมึงก็ต้องบ่นตำรวจอยู่แล้ว
ถ้าเราโดนแบบสะพานเหล็กอะผมขอว่าเก็บเห็ดได้ไหม
เออ
เก็บเห็ดไหน
อ้ามมึงยังไม่เลิกอ้ามอีกเหรอวะ
อ้าม
อ้าม
เฮ้ยเมืองยิ่งร้อนอยู่ไอ้สัตว์อากาศก็ยิ่งร้อนร้อน
อ้าม
กูเริ่มร้อนแล้วเนี่ย
ก็บอกเมืองร้อนดำหัวมันเริ่มร้อนแล้วบอส
เมืองร้อนพอทนเนี่ยหัวร้อนพอเลย
เดี๋ยวซ่อมเนี่ยนะ
จะรอดหลายรอบไม่ก็ไม่รอดสักที
แมปแข่งเรา
แข่งโอ้โหชนเล่เลยเลยแมปแข่ง
นี่ทงอะไรนี่ทงอะไร
เมาดังก็อยาก
ผมแม่งลงหมดเลยที่ลงน้ำเพี้ย
แม่งลงหมดเลยเหี้ยแล้วสุดท้ายแม่งมาวิ่งวิ่งกัน
ตรงนี้ที่มึงเหม่อแล้ว
ไม่กดเคสวะ
อะไรพี่เอิร์ธ
มึงครับ
พี่เอิร์ธ
มึงอะลงน้ำเพี้ย
ด่า
ไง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 
พี่พี่เอิร์ธบอก
แต่ก็เรื่องปกติเลยบางทีเราเจอ
ไอ้พวกที่นี่มันจริงจังกันหรือเปล่าวะ
เฮ้ยมาแล้วฮีโร่กูมาแล้วฮีโร่ของฉันนะฮีโร่ของซอช่วยผมด้วย
สิบสี่นาทีว่ะแบบเว้ย
เมื่อกี้มึงลงทำ
ด่ากันเองไม่อยู่
มึงก็ชิวเนาะไอ้เหี้ยมึงก็ชิวเนาะแล้วมึงชิวเลยเนาะ
แต่มันดูเหมือนนี่มันเก่งมากเลยนะ
โอ้
มันจะเป็นตำนานอ่ะ
ทำแล้วก็ทำตาม
เออ
โอ้
หม่ำเท่งโหน่ง
หม่ำเท่งโหน่งหม่ำเท่งโหน่ง
ตำนานหม่ำเท่งโหน่ง
มันกระดิกเท้าอ่ะไอ้เหี้ย
หนีตัวรอหลุดมันบอกหลุด
หาย
พี่ในไฟอ่ะ
มึงมึงมาเป็นพิธีอ่ะ
เออมาเป็น
เหมือนตัวประกอบไอ้หนวดอ่ะแพทแพทนะ
อ๋อมีตำรวจนะเมืองเนี้ย
เย้มัน
มึงเราตำรวจเท่ากับตัวประกอบ
ดูว่าจะสีหน้าไงวะ
เสียใจไงเฮียไม่มีเราตบมือ
แม่งชิวจัดอ่ะแม่งตำรวจไล่มันคุยกันต่อไอ้เหี้ย
โอ้ยด่าแรงจัด
มึงมึง
ตำรวจ
มึงไปดูกระดาษกระดาษกลางอ่ะมีตำรวจไปนั่งเล่นคาสิโนแล้วอ่ะไม่ช่วยแล้วอ่ะ
เยี่ยจะได้
สองยอด ยี่แปด
มาแล้ว
สวยสวยสวย
มาแล้ว
เล่นเขาแล้วเว้ย
มาแล้วไอ้ชี้ชี้ดูเก่งอันนี้ดูเก่งนะอันนี้ดูเป็นพระเอกขี่ม้าขาวมาช่วยแล้ว
ยิงดิ
โค้งมาแล้วอุ้ยสวยเจอเพื่อน
อุ้ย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 
สวยดิเรียบร้อยอย่างนี้อย่างนี้ซูน
แบบเด้งลง
อย่างนี้เรียบ
เก่งอยู่เนี่ย
บอกให้
ติด
ยังไงแท็กก็ตามทันยังไงแท็กก็ตามทัน
ทำไมมีแต่
อุ้มสามใช่ปะ ดูช่องอาร์สตาร์ดิอีกคันนึง
ทำไมเพื่อนกูเป็นสารวัตรแทนแล้วล่ะ
อุ้มสี่
ฮะ เอาดีๆแผนที่อะไรมันอ่ะ
แทนซะแล้ว
ไม่คนเดียวกันห้องเดียวกัน
ไอ้เหี้ยมันมั่นใจแล้ว
สาม
สาม
ไอ้เฮียนี่มันสร้างตำนานจริงอ่ะ
โอ้ชิบหายแล้ว
เขาเติมน้ำมันไหนเพื่อน
แม่งลุ้นจัดเลย
ไง
นี่งานงาน
ไอ้ควายเอ้ย
ขี่ดิ
เข้าเมืองต้องเข้าเมืองได้เคสเนี่ย
เหี้ยเล่นขี่โง่เลย
ไม่แต่ มันหนีง่าย
มีอีกที่หนึ่งนะแต่แต่
ไอ้นี่มันทำทำคอนเทนต์หรือเปล่าให้เราตื่นเต้นว่าอุ้มสามอ่ะมีอะไรให้ลุ้นตลอด
ว่าเล่นเขา
ผมผมว่าแต่แต่ไม่ได้เราไม่ได้คุยกันว่าจะอุ้มกันยังไงแล้วนี่แบบมั่นใจเรียกเพื่อนขึ้นมา
มันเอาแค่ไฟอ่ะ
ไปเลย
ที่เหลือค่อยไปคุยหน้างานอ่ะ
ด้วยอย่างที่มันคุยกันมันก็น่าจะเป็นเพื่อนกันอ่ะแล้วแบบ
สู่ความ
ใครซิงก็ไปด้วยกันอ่ะ
หม่ำเท่งโหน่งอ่ะไว้ขึ้นโคเคนก็เอิดแล้วที่สองนาทีนะขับยิงตรงโคเคนอ่ะ
ไอ้เหี้ยไปเบียดรถเขาอีก
ชิบหายแล้วไงเฮียสามสิบสามสิบอัพปะเนี่ย
ถ้าแม่งอุ้มสี่นี่เป็นตำนานเลยนะเฮียอุ้มสี่สัตว์
ดูเหมือนไม่ค่อยไม่ค่อยเก่ง
เท่อะเท่อะบอสเท่อะ
เกิดอ่ะแม่งเกิดจริง
นั่งทะเลาะกันเอง
นั่งด่าสี่คนไหนเฮีย
แต่ถ้าเกมก็ยับอ่ะ
เกมก็โดนอ่ะ
เออโดนด่ายับ
ก็หล่อ
ทั้งคนดูทั้งคนในแก๊งด่ากันพังอ่ะ
ไอ้ยังไม่เข้าเก่งอ่ะเนี่ยเลื่อนหมดละ
ดูแก๊งเราดิเฮียนั่งสอบก็โดนชิบหายแล้ว
เพื่อนรอดเยอะแต่เมื่อกี้เพื่อนเหมือนจะรอดเยอะอยู่นะเพราะว่าเห็นไล่เคสกันบึ้มบั่มเลย
อุ้มสอง
ไม่แน่นะไม่แน่นะ
เฮ้ยเติมมันเหรอ
กระดาษมองไปเป็นรู
ไม่
อุ้ยพัง
แต่ถ้ามี
ช็อตนี้ช็อตนี้เจ็บช็อตนี้เจ็บช็อตนี้เจ็บอัดกระแทก
ไม่โดนอะไรอ่ะ
ไอ้ยังแรงอยู่
อุ้ย
อุ้ยสวยจัดสวยอีกแล้วสวยอีกแล้วสวยรอบที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้
ไม่ต่ำกว่าครึ่งอ่ะบอกเลย
อุ้ยมีถังด้วย
สวยต้องใช้ดิ
เหี้ย
ดูมันขับโคตรโง่เลย
หาหาเขา
รู้ว่า
มันยังเข้าเมืองอยู่เก่ง
ไม่
มันเข้าปั๊มไปเลย
ปั๊มเนี่ยไม่น่าเติมสุดละแม่งออกได้แค่ทางเดียว
ไม่โดน
มันเป็นประตูเลื่อนเนี่ยนะ
ใช่ มันออกได้แค่ทางเดียวเว้ย
อย่าบอกนะหลุดมึงอย่าบอกนะหลุด
โอ้โหโดนประชาชน
อุ้ย ช็อตนี้ร้อนอ่ะ
ไม่เป็นอย่างที่คิดใช่ไหม
ไอ้หลวดแม่งเอฟอุ้ยอุ้ยเหี้ย
ตัวละครลับตัวละครลับกู
เหี้ย
ตัวละครลับกู
ตัวละครลับ
อันนี้มันหลุยห้าร้อยโลป่ะไอ้สัตว์
จอดดูผลงานด้วยนะออติมัสอะไอ้เหี้ย
สวย
เป็นไงนะ
เก่งมากสามคัน
พี่โดนตำรวจไล่อยู่เผาในเมืองนะ
สามคันแล้ว
บอดดีรถเจ็บบอดดีรถเจ็บ
ขึ้นเขา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาแล้ว
ไม่มีพังอ่ะกูบอกเลยคันนี้ไม่มีพังอ่ะ
กลางเมืองพี่
เพราะมันสามารถซ่อมรถได้ความสามารถรถคันนี้ไม่มีใครรู้มาก่อน
เดี๋ยวบอส
อ่ะโทษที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 
ตั้งสอเลย
รถเราถึกจริง
มาดูกันว่าจะรอด
เออรถรถถึกจริงรถถึกจริง
เหี้ยมันยังไม่รอดอีกนะ
ขับได้อยู่นะเนี่ย
แล้วก็มันด่ามันติดจริง
รถอื่นพี่รถอื่น
มันคือรถถังอ่ะมึงรถเราอ่ะ
บูทมันบูทดิมันบูทดิ
เฮ้ยมันบูทแม่นอยู่นะเนี่ยไอ้ละ
น้อง
อุ้ยเหี้ย
อย่าบอกนะ
โคตรแรงอ่ะโคตรแรงอ่ะ
ลูกสูตรลูกสูตร
งูชิน
เออเออเป็นไรอ่ะ
มันโชคดีมากเลยนะ
ฮะ
ของแท้
เฮ้ยยัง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 
มากเลยนะเว้ยมันจะคว่ำหลายรอบแล้วอะ
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมมันแรงไงวะ
มันโดนตำรวจ
มันบูทมันบูทมันบูทแม่น
บูท
บูทุกดอกเลยอ่ะทุกเนินอ่ะ
มันเก่ง
แท็กอยู่หน้าตึกปูนใหญ่
ไอ้เฮ้ยนี่มันเพชรชัด
ไม่เป็นไรยังมีฮออยู่มีฮอ
ขับ ถ้าเกิดมันขับแท็กมันน่าจะเอา
นี่แหละตัวความหวังของหมู่บ้านกูเลย ความหวังสุดท้ายของเรา
ขึ้นเขาเออ
ไปเลยเฮลิคอปเตอร์ฉันเลือกนาย
กูว่าเกมว่ะ
ไอพวกขับรถมันมันไม่ไม่เท่า
ไม่ไม่ไม่กูว่ารอด
ของนี่น่าจะฝี
อุ้ยจูคอ
โดนช็อตช็อตนี้โดนเชื่อกูป่ะ
โดนดักโดนดักโดนดัก
ยังไงยังไงก็โดนยังไงก็โดน
ดีๆหยอง
คือมัน
เฮ้ยหลุดเหรอเฮ้ย
ประสบการณ์นะกูบอกแล้วกูบอกแล้ว
มันวัดใจ
กูบอกแล้ว
เฮ้ยจริงตัวร้อนเฮ้ย
รถมาด้านหน้า
yes
ไปเลยยอดไอ้เหี้ยเออ
โดนโดนโดนยิง
ฮะ
ไอ้เหี้ยมันโคตรเก่ง
ตำรวจแม่งเหมือนพวกตัวประกอบข้างทางอ่ะ
ว้าย
ตำรวจหรือสตันแมนวะไอ้เหี้ยยังหม่ำ
เฮ้ยมึง
ตัวแทนเหรอตัวแทนเหรอ
คันที่เนี่ยมันขับวนเอาอะไรวะมึงถามมันดิ
กูถามคำเดียวเลยนะเพื่ออะไร
รู้งานจัดอ่ะ
เพื่ออะไร
ยังปืนนั้นมีสติอยู่นะ
เพื่ออะไร
แม่งยิงตำรวจเลยอ่ะแม่งแม่งนิ่งจัดเลยอ่ะแม่งประสบการณ์น่าจะเยอะแน่เลย
เราเราเรามันไม่ยิงบอลบอกว่าไปทะเลาะกันเองยาวอ่ะ
เออไอ้หม่ำเด้งโด่งนี่แม่งเอาเรื่องนะเนี่ย
เพื่อนดิ
โอ้ยเชี่ยเออชัวเออชัว
ชัว
หม่ำเท่งโหน่ง
โหลพี่
ไม่บอลบอลดูดิมันเป็นงานไอ้ขับไอ้ขวามือรายงานไอ้ด้านหลังยิง
ตำรวจไล่
เออแม่งเป็นงานอยู่เนี่ย
มามาเพลงนง
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเอาเหี้ยรอดอีกแล้วรอดอีกแล้วดูดิ
วี
ผมไม่รู้พูดอะไรแล้ว
มันชนมันชนมันชน
นี่เราบอกไม่รู้จะพูดอะไร
ไม่ใช้ดวงทั้งปีหมดแล้ว
เป็นการขับพลาดที่
งอมอ่ะ
เออ
นี่มันเป็นทีมเวิร์กจัด
กูว่าเราต้องต้องเซตแล้วอ่ะไอ้เหี้ยมันดู work จัดอ่ะ
ไอ้งอมแล้วอ่ะคนรูปงอมแล้วอ่ะ
มันมันบอกว่างอมนะมันโดนตำรวจอย่างเงี้ยหลายรอบแล้ว
เป็นเราเราก็หัวร้อนถ้าเจอตลอดเนี่ย
ตำรวจ
ตื่นตัน
เจอลำตำรวจ
ไม่ใช่หมายถึงว่ามันมันมันเรื่องปกติอ่ะ แต่เราเรา
ไม่จังหวะนั้นมันมันก็จะลงเอาลูกซองประกาศไงแต่มันโดนโดนแก๊งยิงก่อนไง
ไม่คิดว่าคว้ากันนะ
เออโดนขัดไง
มันก็ทำถูกแล้วมันก็ไม่คิดหรอกว่ามีปืน
มีความสุขเนาะ
ไม่แต่ตำรวจฉลาดอะมันมันมันจะชนรถก่อนเว้ยถ้าเป็นตำรวจฉลาดฉลาดชนรถไปไกลก่อนอะอย่างน้อยรอดแน่ๆหนึ่ง
ตำรวจแม่งตัว
ชนรถไปเรื่อยแล้วรอเพื่อนมา
เออใช่คิดไม่ได้ไงตัวประกอบ
เป็นจังหวะจังหวะผมตำรวจผมผมก็ลงนะแบบคิดไม่ทัน
แม่งนั่งสายเลยเว้ย
แผนออสตาคือตัวประกอบครับเมืองเราอะแค่นั้นแหละ
อ่ะแล้วตำรวจน้อยใจแล้ว
สามเค
แต่ถ้าเกิดตำรวจยิงไอ้คนซ่อมได้ก็ก็ก็ได้เหมือนกันนะเพราะเพื่อนมาพอดีมันก็แบบซ่อมไม่ทันเฮ้ยนี่ลายอะไรอ่ะ
ลายขึ้นตึกมันจะขึ้นให้ตัวเองเล่นที่เที่ยทำไมวะ
แล้วไงเฮีย
มันจะซ่อมมันจะซ่อม
ใช่เหรอ
อยากให้เอ๋ยากเวลาให้ตำรวจเข้าเวรเจ็ดสิบคนเนี่ยเฮียมึงกูไม่เอ๋อ
หลอกหลอกคอป่ะเอาลง
แม่งใช้รถบัส
ไอ้นี่มัน
รถบัสอุ้มก็น่าจะเอ๋
กล้าเล่นเกินไอ้เหี้ย
รถบัสรถเมย์อะ
มาแล้ว
แยกไม่ออกว่าว่ามันเก่ง
ยังเอ๋อเลยอะ
มันกล้าเล่นเกินใจ
ไม่รู้เก่งหรือมึนนี่กูแยกไม่ออก
แบบนี้อยู่ไม่ก็ลงซ่อมอะไรเงี้ย
ไม่ชิวอ่ะ
รถชนบ่อยๆกูก็พยายามหาลายอะไรอย่างเงี้ยแหละ
ไม่ชิวจัดเลยเล่นนะไอ้เหี้ยไม่จะสร้างปาฏิหาริย์นะไอ้เหี้ยเนี่ย
ดูดิมันบูติแล้วน่ะ
ไม่แต่กูว่ามันไอ้เหี้ยเนี่ยว่าว่ามันทำกันว่ามันทำการบ้านมาแล้วเลยว่าแบบเมืองเราอุ้มชิวอะแพทออตามันน่าทำการบ้านมานะให้กูดู
โอ้ตอรอชนอีกไอ้เหี้ยโอ้โหเหินโคตรสูง
เครียดว่ะ
เอาโคตร
กูขึ้นหัว
ผมแม่งโชว์ของจัด
กูต้องมาเจออะไรอย่างนี้ด้วยวะเนี่ย
เยสชิวอ่ะชิวคนข้างหลัง
ว่าหัวใจลำมึงนะแท็กอยู่
เยส
ไปโดนญาติตามญาติตาม
มีเพื่อนมาหรือเปล่าวะ
ญาติญาติมาญาติมา
โอ้โหตำรวจไม่มาญาติกูมาแทนนะเอ้าตำรวจเอ้ย
ว่าไม่ใช่นะ
แม่งดิฟแม่งดิฟโชว์ดิเนี่ยมีแต่เพื่อนกูเนี่ยหลุดไปไหนตำรวจ where are you where are you today
อยากให้แม่งขึ้นเขามากเลยถ้าแม่งเกม
อืมแล้วหกนาทีอะ
ไอ้ที่นี่กดเก็บกดเบรกบูทแมนไหมดูแล้ว
มันมั่นใจในเมืองมากกว่ากูว่า
แม่งควรจะรอดหลายช็อตเลยนะเว้ย
เด็กบอกมันเป็นตัวอุ้มอ่ะ
เดี๋ยวติดอีกแล้วติดแล้วติดแล้วนะติดแล้ว
ใครอุ้มอยู่อ่ะ
ในตัดในตัด
ตายนะ
เอา
เทอร์โบในตัดซีอี
โอ้โหเริ่มอุ่นแล้วอ่ะต้องการติมด่วนเลยเพื่อน
เบรกบูทเบรกบูท
ไหนๆก็ไหนๆละแบ่งกูด้วยดิ
ดูดิ
กดแม่นจริง
แต่ไม่ก็ขับแต่เส้นแต่ไม่ก็ขับแต่เส้นเบรกบูทนะ
กดแม่นจริงเวนอะครับบอย
น่ามันจะหลาดนะเนี่ย
อืม
เรียบร้อยอ่ะสาวเนี่ยไอ้เหี้ยลงติ๊กต็อกอ่ะ
ไอ้แม่ง
ไม่วัดซับโบรใส่กัน
ไม่กูว่ากูว่ากูว่ามันไม่ได้หลอด
โอ้โหเราเองว่ะพี่
ดราม่า
โอ้โหโน่โน่
ดราม่าอีกแล้วเหรอ
คำพูดกู
จะมีแต่ดราม่าอีกแล้วเหรอ
ไม่โดนนะ
หรือไม่กี่ทีอ่ะ
มึงโอละเวงกี่โมงก่อน
ด่าเต็ม
คำพูดกูครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร lk X แต่มันเฮดถ้าไหวก็มาแค่นั้นแหละเออถ้ามึงไหวก็มา
อยู่ในบ้านแล้วนะไม่ไม่ออกไปไหนนะอยู่ในซัมเมอร์นะ
ไม่แต่แต่ตำรวจ
ไอ้เหี้ยนั่นแหละ
มันสิงหัวเราเปล่า
มันโชคดีมันก็โชคดีแหละไอ้เหี้ยลองคิดว่าเขาเป็นคน
ไหวก็มาไอ้สัตว์
เออมึงขี่ไปเถอะเขาไล่ไปพิธีเหมือนกันน่ะเขาไม่จับมึงหรอก
คนดูใส่กันยับคนดูใส่
มันเอาไอ้เหี้ยมันเอาห้าดีเออได้นะ
เดี๋ยวขึ้นมาเจอตลอ
อุ้ยสวย
ยางแตกไอ้เหี้ยเพื่อนยิงคมจัด
เฮ้ยเอาแล้วไงเฮ้ยไอตัวนี้ดูฉลาด
เหี้ยมันคมไหมอ่ะ
แตกโง่โง่
สวยเพื่อน
เนี่ยเห็นเพื่อนเย็ด
โดนมาชนไอ้เหี้ย
โอ้ยโง่จัดเลย
สวย
ผมเทคโนงจัดเลยเหี้ยสามตัวเฮียดิ
ไอ้เหลือยี่สิบนัด
สามตัวบาทตะลุยซัมเมอร์
มันนอนตัวจัดเลยไอ้เหี้ยปวดในเมืองจัด
เซฟเลยได้ป่ะ
ถ้ามันถ้ามันมีปืนอีกคนนึงน่าจะโหดกว่านี้นะ
โอ้ถ้านั่งสี่กูยังไหวอยู่ไอ้นี่เบรกบูทแมนอยู่
ถ้าถ้า
เกือบชนรถโลหาม
ไอ้เหี้ยประชาชนแม่งเต็มเลยนะ
กับโดนรถโลหะ
ดูดินะ
ปฏิหารมันมีจริงปะวะผมจะเชื่อเรื่องปฏิหารอยู่แล้วว่าปฏิหารมันมีจริงนะ
มันขับรถเบรกบูท
คุณอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจอะไรถ้าไม่
ทำไมเหลือสองเคสอีกแล้ววะ
สุดท้ายอ่ะ
อ๋ออ๋อสามเหมือนเดิม
อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้เว้ย
มึงโง่เสียหลักนะจะฮอ
ตอนแรกเราขำๆมันนะเนี่ยไอ้เหี้ยตอนนี้มันเอาจริงนะ
เฮียเออว่าเสียทีไม่สุด
เออมันเอาจริงนะเนี่ยบอสตอนแรก
ใจ ไม่ได้จริง
สี่นาทีเอง
มาสองคันนะ
มันจะเอารถรถมันจะเอารถตลอดอีกแล้วไอ้เหี้ยมันจะเอารถ
ที่นี่มันมันมันขโมยรถตำรวจได้ไหมวะ
แม่งจะเอา
แล้วไปจะเอาแล้ว
รถตลอดเดียวเลยเหี้ย
ของออสตา
เออสาม
รถตลอดน่าจะนี่กว่าปะ
เออสามอ่ะ
เริ่มเลยกลางเริ่มเลยกลาง
โอ้เบรกบูทเยอะแล้ว
สามเคสอ่ะ
ดูดิมันขับเส้นเบรกบูทดูโคตรแรงเลย
อุ้ย
โอ้ย
อุ้ยถ้าปัดได้นะยังไม่ก็
มันไม่กากหรอกมันอยู่ที่เบรกบูทใครเบรกบูทแม่นก็ก็โกง
ใช่ใช่
เก่งยังเลยเว้ยไอ้เหี้ย
อุ้ยเหี้ยตลอมาอีกสองคันหรือยังอุ้ยสามคัน
ห่างไกลความเจริญจัด
บ้านเราเหอะพี่ชาย
กลับบ้านเลยพี่ชาย
กูได้เปี้ยงโป้งอ่ะเสียหลักตีลังกาสามตลบอ่ะ
เอฟซีตัวน้อยมีอาการแล้วตอนนี้
เหมือนเหมือนนี่ไม่ได้สั่งนะนี่แค่แบบมองผ่านอ่ะไปแล้วเหรอเนี่ยแต่มันก็ความรู้สึกช้าประมาณสองวิแล้วขี่ตามอ่ะ
เดี๋ยวกูเปลี่ยนเส้นก่อน
เหมือนเพิ่งนึกได้
กลับบ้านแล้วเถอะพี่ชาย
กูลืมกูลืมเลยอะไรเงี้ย
พูดถึงแต่ไม่ได้ ลืมแล้วแหละบอส
แต่วันนี้มันอุ้มโหดเยอะไม่ใช่เหรอตอนที่มาเรียกเราอุ้ม
เก่งเก่งเก่ง
สามท่อสามท่อ
ได้เออเยอะลืมอ่ะ
พอๆกับเราอ่ะตีวัดดุมอ่ะ
ลงสามท่อ
ยี่สิบบวก
ศพเนี่ยตอนนี้
ทำไมเขาถึง
กูว่าเขาหนีแน่เลยว่ะไปหน้าแบบน่าจะ
เออน่าจะหนีงอมน่าจะงอม
เล่นไม่สนอ่ะ
แบบไม่สนแบบหนีแล้วอ่ะ
เยสมัน
อาจจะไม่แน่มันอาจจะคาใจแบบแพ้ไปอะไรเงี้ย
อยากแก้
ไม่ไหนเฮีย
เฮ้ยหอไปไหนก็ไปไป
ไอ้สองแพ้นี่อาจจะหนีละ
เฮ้ยเออว่ะ
กูไม่ได้มึงก็ไปไกลเลยไป
เออดีสองนาทีเอง
ขึ้นเขาก็จบได้เฮียขึ้นเขาดีเยอะจบได้
ให้ความหวังกูทำไมวะ
แต่มันมีเคสนึงอ่ะเคสคนสามมันไม่เหรอเคสสองอ่ะ
เออ
ยังไม่หมด
ประมาณห่างกันประมาณหกนาทีห้านาทีอ่ะตัวรอเยอะจัดเลยอุ้ยตัวรอคนแรง
ตรงนี้ไม่ได้ป่ะเพราะมันไม่มีเบรกบูทป่ะ
เนี่ยมันมันมีเส้นขึ้นอุ้ยจะโดนยาง
มาแล้วนะโอ้หลุดมานะ
โดน
โดนโดนยางเหรอ
นี่
อุ้ยปัดแล้ว
โดนไล่โดนไล่
โดนแล้ว
นี่แหละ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 ต้องพนุ่มคนนี้นี่แหละ
ยางปะ
ยางยางโดนยางโดนยาง
ขึ้นเมืองเข้าเอ้ยขึ้นเขา
โดนไล่
หนึ่งรอบ
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย
yes
อยู่ไหนอ่ะ
โอ้ยเหี้ย
บอกดี
เพื่อนชนดิ
อาจจะได้
สวยทั้งสอนอ
โดนแล้ว
สวยแล้วหนุ่ม
จบ
จบจบจบโอ้ยหนึ่งนาที
มาแล้วจริงนะในไทยจริงนะ
ทำไมเพื่อนชอบชนไว้ควาย
ไอ้เหี้ยไม่จบ
ลองดิมึงลองดิลองดิลองดิ
เพื่อนไม่มาช่วยวะ
อุ้ยติด
มันจะมีปฏิหารไหมมึง
ช่วยแผนด้วยว่ะ
กูก็อยากรู้มึงจะรอดที่ท่าไหน
ไอ้เหี้ยยังรอดอยู่ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแผนด้วยว่ะ
อยากจะรู้เหมือนกันมึงจะรอดยังไง
โอ้ด่ามันถึกเว้ยมันต้อง
ไอ้เหี้ยแผนสั่งการแล้วอ่ะ
มันมันไปแล้วมันเลี้ยวแล้ว
ยางแตกยางแตกน่าจะโดนเขาอ่ะ
ไปเหอะไอ้มันมันมันรักในมันรักในการอุ้ยลงรางน้ำ
ตำรวจรีบ
โอ้ยเหี้ยรอดได้ไงวะ
ไม่โคโคโคมาด่ามันถึกจริง
พี่ลงรัง
คืออะไรอะ
ถึกถึก
ถึกถึกถึงมากเว้ยโคมาด่า
มันไปหาเหินตามติ๊กต็อกมันไปหาเหินตามติ๊กต็อก
พี่ล้างน้ำล้างน้ำจะไปเหินน้ำแปะไปเหินน้ำแปะ
ติดคือจบเลยเนี่ย
แปะเหี้ยอะไรมึงอี
ว่าไม่ติด
อุ้ยเยส
หนึ่งนาทีไม่ทันแล้ว
อิสมีปะปะ
กว่ากว่ารถจะยางแตก
เฮ้ยซ่อมทำไมวะทำไมไม่ไปวะซ่อมทำไม
มันวัดใจกัน
มันมันมันกล้าเล่นไอ้เหี้ยเนี่ย
ยิงยิง
ดูมันซ่อมหลายรอบ
จบจบอุ้ยโหยไอ้คนปืนแม่งสติโคตรดีอ่ะ
ไอ้เหี้ยปั๊มเท่งโหน่งเอาเรื่องจัดเลย
แม่ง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 เก่ง
ไปดูดิ
เออมันเชื่อใจเพื่อนมันเชื่อใจ
ไอ้เหี้ย
พอไอ้คนยิงปืนเว้ยแม่งแม่งโคตรคนเดียวเลย
บึ้มบึ้มบึ้ม
ไอ้เหี้ยแม่งใจแม่งแบบ
ไอ้พลอยปะ
ไอ้เหี้ย
เว้ยเว้ยเว้ย
มันไว้ใจเพื่อนนะไอ้
ใจแม่งไอ้นี่จัดเลย
ไรวงเวงเว้ยไรวงเวงเว้ย
เหี้ยตีหมังเท่งโหน่งนี่มันซัมเมอร์ว่ะ
ไอ้เหี้ยนี่โชว์ของจัดเลย
แต่เล่นไว้ใจเพื่อนเกินเสียวอ่ะเล่นเสียวอ่ะ
ไอ้คนขวาไม่ทำเคี้ยเลยนั่งเยี่ยมอย่างเดียวเลย
ถ้าไอ้เหี้ยนี่ stream ก็คือแบบเด็กเล่นโชว์เด็กเลยอะเล่นโชว์เด็กเลย
เอาเอาเอา
เอาเอา
เยี่ยม
โชว์รั่วอะไร
เต๋อแล้วเต๋อเต๋อแล้วเต๋อเฮ้ยแผนได้แผนได้ตลอดแผน
เออมึงเก่งแล้ว
ไอ้แผน
ที่สุดเลย
คุณแผน
แค่เหลืองแค่เหลืองมันแค่เหลือง
จับหม่ำเท่งโหน่งไม่ได้
เสื้อเลย
กูขอ
ไม่อยากเสื้อเลย
ช็อตเออกูขอฟังเสียงบางบอลนะจังหวะฮู้เนี่ยฮู้ฮู้ฮู้
เยอะเยอะเริ่มเริ่ม
กูฟังไอ้บอลไอ้บอลไอ้บอลเทดิ
โอ้ยบอลเล่นดักเท้าทำไมอ่ะ
มึงดักพาวทำไมที่อะไรมึงต้องปล่อยเขาคุบใหญ่ไอ้ควายมึงจะทอนยังไงไหลโง่นี่ชอบทำอะไรโง่ๆเนาะ
แหละเวอร์
ไอ้ซอมึงต้องแอบเลยแลบโอเวอร์
ไอ้ถ้าจะเล่นหนักเผาก็ไม่โผล่ตัวไหมอุ้มเนี่ย
เออ
ไอ้บอลบอกเงียบเงียบเงียบเพื่อนเฮ้ย
นี่เล่นหนักเผาก็ไม่โผล่ตัว
เออ
ข่าวอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเงียบเงียบก่อนเงียบก่อนเราเราเราต้องไปดักเงียบก่อนเงียบก่อน
เฮ้ย
คือบอลเหมือนเล่นกับกับเพื่อนอ่ะไม่มีใครเป็นหัวแก๊งแล้วนะเล่นกับเพื่อนกับฝูงอ่ะแล้ววุ่นวายจัดไหนเฮีย
ดิเพื่อนเจอคนไหนน่ามึงจะพูดอะไรเยอะแยะวะ